สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลสองนะคะ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระรามหลวงค่ะ คุณครูจอร์จคะนี่ก็เป็นคลิปที่ห้าของหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วค่ะคุณครูจอร์จเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคลิปที่ห้านี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรค่ะ
ห้า ใช่
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
เรามาดูผังสาระกันดีกว่าค่ะ เราเรียนมาเรื่องที่ห้าแล้วนะคะวันนี
อ่าก็คือ้การดูแลรักษาร่างกาย
แต่ว่าวันนี้นะคะ เรื่องการดูแลรักษาร่างกายเราจะไม่มีใบงานให้นักเรียนทำใช่ไหมคะครูจอร์จแต่เราจะมีคลิปความรู้เล็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เอามาแชร์ให้นักเรียนได้รับความรู้กันค่ะคุณครูจอร์จ
อ่าการดูแลรักษาร่างกายนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะอ่าอย่างเช่นการดูแลรักษาร่างกายของเราโดยการอาบน้ำการดูแลรักษาร่างกายของเราโดยการออกกำลังกายค่ะครูแพร
ใช่ค่ะครูจอร์จสิ่งที่คุณครูจอร์จพูดมานะคะก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทุกคนทำกันอยู่ใช่ไหมคะครูจอร์จยกตัวอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
การที่เด็กๆมาโรงเรียนค่ะ ในตอนเช้าก่อนจะมาโรงเรียนเด็กๆก็ต้องทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองด้วยนะคะ เราใช้การดูแลรักษาร่างกายอย่างไรก็คือการอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดใช่ไหมคะเพราะเราอาบน้ำสะอาดแต่งตัวสวยๆนะคะ
ใช่
เราก็จะตัวเราก็จะมีกลิ่นหอมเพื่อนก็อยากเข้าใกล้แต่ถ้าคุณครูต๊อดมาโรงเรียนเนี่ยไม่อาบน้ำครูต๊อด
ใช่
จะมีจะส่งส่งยังไงผลอะไรต่อร่างกายของเราคะ
อ่า ร่างกายก็จะสกปรก
อ่า
อ่ามีกลิ่นนะคะมีกลิ่นกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นนะคะอ่าแล้วก็จะ
ใช่ค่ะ คงจะเหม็นแน่เลย
ดูมอมแมมนะคะมอมแมม
แล้วก็เพื่อนก็จะไม่ค่อยเข้าใกล้ใช่ไหมฉะนั้นนะคะการดูแลรักษาร่างกายนะคะเป็นการเป็นกิจกรรมเบื้องต้นเลยค่ะที่เราต้องทำกันในทุกๆวันค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นการอาบน้ำทุกอย่างค่ะที่เกี่ยวกับร่างกายของเราเราต้องดูแลรักษาร่างกายให้สะอาด
เพื่อน อ่าใช่ อ่า ใช่ค่ะ อ้าว
เล็บ
อย่าให้อ้วนเกินไป
ใช่ค่ะครูจอร์จ
อย่าให้ผอมเกินไป
คุณครูจอร์จเวลาอยู่ในห้องเรียนนะคะ คุณครูก็จะบอกเด็กๆประจำว่าให้ตัดเล็บตัดผมให้สะอาด
เล็บ ผมแปรงฟันให้สะ
ใช่ค่ะครูจอร์จคะถ้าเล็บมีสีดำเราถามเด็กๆตลอดเลยค่ะเล็บมีสีดำแสดงว่าเล็บมีเชื้อ
อาดโรค
โรคนะคะฉะนั้นเราต้องตัดเล็บให้สั้นนะคะถ้าเล็บยาวเมื่อไหร่เชื้อโรคก็จะเข้าสู่เล็บได้ง่ายค่ะครูจอร์จเดี๋ยว
ใช่ค่ะ เพราะเด็กๆทำไมคะชอบเอา นิ้วเนี่ยเข้าปาก
เข้าปากนะคะค่ะนี่ก็เป็นคลิปเล็กๆในการดูแลรักษาร่างกายนะคะเด็กๆสามารถเอาไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะก่อนที่จะมาเรียนกันนะคะคุณครูก็ ขอฝากทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังเอ่ย
วันนี้เรามาเรียนรู้กันในวิชาของภาษาไทยการคัดกอไก่และก็วิชา
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หน้าตาของใบงานเป็นอย่างไรนะคะ ครูจ๊อดคุณครูจ๊อดคะเราเรียนกัน คัดกอไก่วิชาภาษาไทยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าให้เด็กฉะนั้นให้เด็กๆเตรียมหนังสือ
เล่มสี
แดงนะคะ
แดง
วันนี้เราจะเรียนกัน ด้วยหนังสือเล่มสีแดงก่อนเลยค่ะ เล่มคัดกอไก่
ไก่
นะคะอ่าก่อนที่จะเรียนนะคะ เราไปดูอุปกรณ์ก่อนค่ะ
อุปกรณ์หลักของเรานะคะก็มีดินสอ ยางลบ เด็กๆดินสออยู่ในมือแล้วใช่ไหม ถ้ามีแล้วนะคะเริ่มเขียนเลย
ก่อนจะเขียนเรามาทำ
อ่า เกินจะเขียนเราก็ต้องมาดูก่อนว่าบอใบไม้เนี่ยม้วนหัวไปทางไหนคะครูแพร
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการเขียนตัวบอใบไม้กันใช่ไหมคะคุณครูจอร์จเรามาดูลักษณะของบอใบไม้ก่อนไหมคะก่อนจะเขียนครูจอร์จมีลักษณะอย่างไร
ไม้ ใช่ค่ะ
บอใบไม้ที่จะม้วนหัวออกข้าง นอกนะคะจะมีลักษณะคล้ายปอปลาค่ะแต่บอใบไม้ก็จะมีหางที่สั้นกว่าใช่ไหมคะคุณครูจอร์จค่ะบอใบไม้จะมีสัญลักษณ์ก็คือตัวใบไม้นะคะถ้าเด็กๆเห็นใบไม้ก็จะแทนสัญลักษณ์ของของตัวพยัญชนะก็คือบอใบไม้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใบไม้ ไม้
ไปงานกิจกรรมนี้จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะคุณครูจอร์จส่วนแรกเป็นยังไงคะ
ส่วน อ่าแบบแรกนะคะก็จะเป็นเส้นประเต็มรูปแบบนะคะ
ค่ะ
อ่า ส่วนที่สองก็ มีเฉพาะหัว เฉพาะหัวให้เด็กๆเติม หางลงไปนะคะเติมหางให้สมบูรณ์แบบ อ่าส่วนที่สาม ก็จะเป็นการม้วนหัวอย่างเดียวแล้วให้เด็กๆลากต่อเติมลงมาให้เป็นบอใบไม้ที่สมบูรณ์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้ว
ส่วนต่อไปก็จะ ให้เด็กๆม้วนหัวเองลากเส้นลงมาเอง
ค่ะ ก็คือส่วนนี้นะ
ให้เหมือนต้นแบบต้นฉบับข้างบน
ใช่ค่ะ มันเพิ่มเลเวลความยากไปนะคะใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ก็ไม่ได้ยากสำหรับเด็กๆค่ะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆก็เขียนได้ทุกๆคนนะคะบอใบไม้ค่ะเราเขียนจากที่มีเส้นประอย่างเต็มตัวค่อยๆไม่มีเส้นประ ค่อยๆให้นักเรียนเขียนเองนะคะก็เขาเรียกว่าเขียนตัวลอยโดยไม่มีเส้นประค่ะเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนเขียน
ใช่
ตัวอักษรพยัญชนะได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ เมื่อนักเรียนไปเขียนในสมุดโดยไม่มีรอยเส้นประนักเรียนก็สามารถเขียนได้ค่ะ
ได้
เป็นคลิปเอ่อเป็นการเขียนที่ฝึกฝนให้นักเรียนเขียนได้อย่างชำนาญและก็คล่องแคล่วนะคะ
ใช่ค่ะ
นักเรียนเขียนเยอะๆนะคะ จะได้พัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมือค่ะ เวลานักเรียนมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงค่ะ เราสามารถนำความรู้หรือการเขียนตรงนี้ค่ะ ไปต่อยอดใช่ค่ะในอนุบาลสามได้ค่ะ
ไปใช้ประโยชน์ได้ไปต่อยอดใช้ประโยชน์ได้
เพราะอนุบาลสามเราจะเขียนโดยไม่มีเส้นประแล้วก็สามารถผสมคำ
เขียน ใช่ค่ะ
โดยเขียนชื่อของตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
สามารถอ่านได้เขียนได้นะคะ
อ่านได้ ใช่ค่ะ เราสามารถเขียนได้ในสมุดโดยไม่มีเส้นประได้แล้วนะคะ พอเป็นพี่อนุบาลสามค่ะครูจอร์จคะวันนี้ก็วิชาภาษาไทยก็มีการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ใช่
ให้เด็กๆไปเขียนตามรอยเส้นประรูปบอใบไม้ให้สวยงามนะคะ เขียนไม่ต้องเร็วค่ะทำอย่างช้าๆแต่ ออกผลงานออกมาดูสวยงาม
ค่ะ
ค่ะ เขียนให้ตรงตามรูปแบบนะคะบอใบไม้ต้องม้วนหัวออกข้างนอกนะคะ ไม่ต้องไม่ม้วนหัวออกข้างในนะคะ
อ่า
ดูรูปแบบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ
เราเป็นพี่อนุบาลสองแล้วนะคะเราต้องพัฒนาฝีมือ
ใช่ค่ะครูจอร์จทำอย่างตั้งใจผลงานก็จะออกมาสวยงามเด็กๆก็ภูมิใจในผลงานของตัวเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้เราไม่ได้มีเพียงแค่คัดกอไก่อย่างเดียวนะคะ เราก็มีอีกหนึ่งวิชาค่ะ คือวิชา
คณิตศาสตร์ค่ะ
ใช่ค่ะวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใบใบงานกิจกรรมกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันค่ะ อ่า หน้าตาของ ใบงานคณิตศาสตร์ค่ะคุณครูจอร์จเราใช้หนังสือเล่มสี
หรือเล่มสีฟ้านะคะ
ค่ะ เราไปดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมก่อนมาทำกิจกรรมดีกว่าค่ะเด็กๆ
อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์หลักก็คือดินสอ สองยางลบ สามก็คือส
สีค่ะครูจอร์จคะใบงานนี้ค่ะ
ี
เขาบอกว่าให้ทำอย่างไรบ้างคะ
อ่าก็บอกว่านะคะให้เด็กๆเนี่ยนับจำนวนภาพ และเขียนตัวเลขลงในช่องว่างนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ย ระบายสีภาพผลไม้ที่มีจำนวนน้อยกว่า
ย้ำนะคะ น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราทำใบงานที่มากกว่าแล้วที่เรามานับใบงานนี้เราจะมาทำใบงานที่น้อยกว่าบ้างนะคะจุดประสงค์ของการทำใบงานนี้ค่ะครูจอร์จมีอะไรบ้างคะ
ใช่ จุดประสงค์นะคะก็เพื่อให้เด็กๆเนี่ยแยกประเภทของผลไม้ได้นะคะเป็น ผลไม้แยกตามสีลักษณะ ขนาด แล้วก็รูปร่างลักษณะค่ะคุณแม่
ค่ะครูจอร์จแล้วก็จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ จะช่วยให้เด็กๆจดจำการนับตัวเลขใช่ไหมคะ ตามนับไปควบคู่ไปกับการนับ รูปนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกฝนการนับแล้วก็การเขียนตัวเลขที่ถูกต้องค่ะครูจอร์จเราไปยกตัวอย่างให้เด็กๆดูกันดีกว่าค่ะ
ได้
อ่าในช่องแรกนะคะ เราคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นรูปอะไรบ้างคะคุณครูจอร์จ
รูปที่หนึ่งก็เป็นรูปแอปเปิล
อ่ารูปแอปเปิลนะคะ รูปที่สองก็คือ
รูปที่สองก็คือรูป
ส้มนะคะคุณครูจะแทนว่าส้มใช่ไหมคะรูปกลมๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองนับส้มก่อนนะคะคุณครูจอร์จว่ามีกี่ผลนะคะ อ่า เดี๋ยวเริ่มกันเลยเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าอ่าส้มได้ตั้งเก้าผลเลยค่ะ เด็กๆเขียนเลขเก้าถูกไหมคะ
เลขเก้าหัวอยู่ข้างบนหรือหัวอยู่ข้างล่างคะ
เราเขียนเลข เก้าในช่องสี ส้มนะคะอ่ะรูปที่สองเดี๋ยวเราไปนับอะไรคะ
อ่ารูปนับรูปแอปเปิล
แอปเปิลกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปเปิลกับส้มอันไหนที่มีจำนวนมากกว่าจำนวนน้อยกว่าค่ะขอโทษนะคะอ่าแอปเปิลนะคะเราเริ่มนับกันเลย
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
หก
เจ็ด
แป
แปด
เก้าสิบ
สิบ สิบเอ็ด
ค่ะ
โอ้ยคุณครูจอร์จแอปเปิลมีตั้งสิบเอ็ดผลอยู่แอปเปิลเราเขียน มีเลขสองตำแหน่งคือเลข
หนึ่งกับหนึ่ง
นะคะอ่าครูจอร์จส้มมีเก้าผลแต่แอปเปิลมีสิบเอ็ดผลคุณครูจอร์จคะจำนวนของส้มหรือแอปเปิลจำนวนไหนที่มีน้อยกว่าคะ
จำนวนส้มแน่นอนค่ะเพราะว่าส้มมีหลัก เดียวนะคะ
ใช่ค่ะแต่แอปเปิลมีสองหลักนะคะส้มก็ต้องน้อยกว่าแอปเปิลฉะนั้นเราต้องก็เราต้องระบายสี
ส้ม
สีส้มนะคะสีของส้มนะคะ
ไม้ส้ม
ใช่ค่ะเราเขียนเลขเก้ากับเลขสิบเอ็ดแล้วก็ระบายสีภาพผลไม้ที่น้อยกว่าก็คือส้มนะคะเดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างสักอีกตัวอย่างกันดีกว่าค่ะครูจอร์จ
ได้ค่ะ
คุณครูจอร์จคะนี่สัญลักษณ์อะไรคะ
สัญลักษณ์รูปมะม่วง
มะม่วงและอีกรูปเหรอคะคุณครูจอร์จ
เรียกว่ามัง
มังคุดนะคะเด็กๆรู้จักไหมคะเด็กๆทานเป็นไหมคะ
อร่อยนะคะรสชาติอร่อย
ใช่ค่ะมะม่วงก็จะมีผลสีเขียวหรือว่าสีเหลืองนะคะส่วนมังคุดจะมีสีม่วงค่ะอ่าเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปเริ่มนับรูปมะม่วงกันดีกว่านะคะว่ามีกี่ผลนะคะอ่าเริ่มเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สี่
ห้า
ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
มะม่วงมีแปด
แปดผล
นะคะเขียนเลขแปดนะคะ กลมๆสองลูกนะคะที่ตัวมะม่วงนะคะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะมังคุดจะมีมากหรือน้อยกว่ามะม่วงนะคะ
อ่านับเลยค่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สามสี่
ห้า
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบโอ้เอฟ
มีตั้งสิบผล
มังคุดมีตั้งสิบผลเลยค่ะเราเขียนเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะคะ
กับศู นย์นะคะ
เลขสิบนะคะจะมีสองตำแหน่งคือหนึ่งกับ
ศูนย์
ศูนย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่ามะม่วงมี
แปด
แปดมังคุดมีสิบ
สิบ
เด็กๆว่าผลไม้ชนิดไหนน้อยกว่าคะ
ต้องมะม่วงแน่นอนเลยค่ะ
มะม่วงมีหนึ่งตำแหน่งค่ะแต่มังคุดมีสองตำแหน่งนะคะอ่ามะม่วงก็จะน้อยกว่ามังคุดฉะนั้นเราก็ระบายสี
ใช่ค่ะ มะม่วง
มะม่วงนะคะเพราะมะม่วงมีจำนวนน้อยกว่ามังคุดค่ะคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูสองตัวอย่างนะคะแล้วอีกสามตัวอย่างนะคะเด็กๆลองฝึกนับนะคะแล้วก็เขียนตัวเลขให้ถูกต้องนะคะเด็กๆนับจำนวนเอามาเปรียบเทียบกันดูค่ะว่าผลไม้แต่ละชนิดในช่องเดียวกันค่ะ จำนวนไหนที่มีน้อยกว่าเด็กๆก็ระบายสีรูปที่มีผลไม้น้อยกว่านะคะ
ว่า
ค่ะคุณครูจอร์จเมื่อเด็กๆทำเสร็จนะคะเด็กๆสามารถตกแต่ง รอบๆข้างตามจินตนาการได้เลยใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ได้ค่ะ สามารถที่จะวาดรูปต้นไม้ดวงอาทิตย์ วาดรูปของตัวเองก็ได้ลงในสมุดนะคะแล้วก็ระบายสีมาให้ เรียบร้อย
ใช่ค่ะครูจอร์จคะหลังจบ การทำใบงานนี้นะคะคุณครูจอร์จเด็กๆจะได้รู้จักผลไม้ หลายชนิดเลยใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อ่าอย่างเช่นแอปเปิ้ลนะคะส้ม
ส้ม
มังคุด มะม่วง องุ่น
เชอ
เชอรี่แตงโม
รี่ น้อย
น้อยนา กล้วย แล้วก็
ชม
ชมพู่
พู่ฝรั่งนะคะแล้วแต่เด็กๆจะเรียกนะคะเด็กๆได้รู้จักได้เรียนรู้ชนิดของผลไม้นะคะว่ามีหลายชนิดและมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ
อ่า
เด็กๆลองสังเกตดูว่าผลไม้ชนิดไหนสีอะไรเด็กๆก็ระบายสีตามชนิดของผลไม้นั้นได้เลยค่ะตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ในงานนี้ก็
อ่า ขอจบ
เป็นการ ให้เด็กๆฝึกทบทวนลักษณะสัญลักษณ์การเขียนตัวเลขแล้วก็การนับจำนวนใช่ไหมคะคุณครูจอร์จเดี๋ยวเราไปให้เด็กๆทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จวันนี้คุณครูแพรกับคุณครูจอร์จก็
ใช่ค่ะ
ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายใบงานส่งคุณครูพร้อมเขียนชื่อด้วยนะคะ
อ่าเขียนชื่อทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อทุกครั้งนะคะ คุณครูจะได้ตรวจงานได้ถูกต้องและจะได้รู้ว่าชิ้นงานของชิ้นนั้นของนักเรียนคนไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้วันนี้คุณครูแพรและคุณครูจอร์จขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ